โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะครับมันเป็นมานมมานานแล้วก็ยังแก้ไขปัญหากันไม่ได้เนี่ยประเด็นส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันมาจากเรื่องของความเข้าใจผิดข้อมูลที่ผิดหรือความเชื่อที่ผิด ความเข้าใจผิดเรื่องแรกก็คือเรื่องของชื่อนะครับที่สื่อให้เข้าใจผิด คิดว่าโรคนี้เกิดแต่เฉพาะในหมา อ้าวก็ชื่อโรคมันเป็นโรคพิษสุนัขบ้ามันเกิดแต่ในหมาจะเอาแมวไปฉีดวัคซีนทำไมแต่ด้วยความเป็นจริง โรคพิษสุนัขบ้านั้นนะครับมันเกิดจากเชื้อไวรัสที่เราเรียกว่าเรบีสไวรัสมันก่อให้เกิดโรคนี้ ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดผมจะไม่เรียกโรคพิษสุนัขบ้านะ ผมน่ะเรียกเรบีสผมรณรงค์ให้ทุกคนเรียกใช้ชื่อเรบีส อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดที่สำคัญ รอให้ถึงฤดูกาลก่อนอ้อเดี๋ยวหน้าร้อนแล้วมันจะบ้าแล้ว ค่อยเอาไปฉีดวัคซีนแล้วกันไม่ต้องละครับเพราะว่ามันเกิดได้ทั้งปีเมื่อถึงครบช่วงปีของการฉีดก็ต้องเอาไปฉีดเพื่อกระตุ้นภูมิในสัตว์เลี้ยงของเราตลอดทุกปีครับ โรคนี้เป็นเองหายเองก็หายไปจากโลกนี้ครับ ชีวิตคุณหายไปเลยนะเพราะว่าถ้า เข้าใจผิดเช่นนี้ทำให้ตายมาเยอะแล้วนะ มันไม่ใช่แค่เข้าจากแผลหรอกเชื้อนี้ มันสามารถเข้าสู่เยื่อเมือกทุกแห่งได้น้ำลายหมาที่มีเชื้อกระเด็นเข้าตาเนี่ยก็ติดเชื้อได้เข้าปากก็ติดเยื่อเมือกก็เข้าสู่ได้ผิวหนังเราเนี่ยโดยปกติกันได้แต่ถ้าเกิดมีรอยข่วนเชื้อก็เข้าไปได้ เป็นการช่วยให้เร่งให้มันช้ำชอกช้ำนะไอ้ที่จะไม่รุนแรงก็อาจจะยิ่งรุนแรงเข้าไปอีกคือมันไม่สามารถรักษาเรบีสได้หรอกไม่สามารถป้องกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดครับ น้ำเปล่าเนี่ยก็ช่วยในกรณีชะเอาปริมาณเชื้อออกไปอย่างที่บอกแต่มันก็ไม่ได้หมดมันก็อาจจะมีบางส่วนที่เล็ดลอดเข้าไปที่เราแนะนำก็ให้มีการใช้สบู่ฟอกเพื่อเป็นตัวที่ช่วยในการทำความสะอาดด้วยทั้งนั้นออกไปนะครับก็ไม่ผิดที่จะใช้น้ำเปล่าแต่ก็อย่าไปเชื่อบอกว่าใช้น้ำเปล่าแล้วก็โอเคจบกันมันไม่ใช่ จำนวนที่เป็นเนี่ยนะเกิดในหมาบ้านมากกว่าที่เป็นหมาจรจัด เป็นหมาที่มีเจ้าของ แทนที่มีเจ้าของจะมีคนดูแล พาไปรับวัคซีนกลับกลายเป็นว่าเป็นต้นเหตุของโรค นั่นหมายถึงว่าความรับผิดชอบต่อการเลี้ยงสัตว์ของคนไทย นะ เป็นอย่างไรล่ะทำไมถึงเกิดตรงนี้ ถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงของเรา แรกเลยเนี่ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คุณก็ต้องพาไปฉีดวัคซีนแล้ว บ้านเราแทบจะไม่มีบ้านไหนหรอกที่หนูเข้าไม่ได้ หนูเลี้ยงลูกด้วยนม เพราะฉะนั้นหนูก็เป็นพาหะที่นำมาให้ได้ บางบ้านบอกอยู่แต่ในบ้านโอ้โหหนูเข้ามาขโมยโอ้โหอาหารกินเจอหมามีการสัมผัสกันไล่กัดกันอะไรกันว่าไปก็รับเชื้อโดยที่เราไม่เอะใจด้วยเพราะเราบอกว่าหมาเราอยู่ในบ้านก็เลยไม่ฉีดวัคซีนโอ้มีบ้านมีรั้วผมไม่เคยปล่อยไว้ไหนเลยแต่ไอหมาบ้าข้างนอกหมาที่เป็นเรบีส์จากข้างนอกเดินเลาะรั้วไอ้นี่หมาบ้านเราก็เลาะรั้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็สัมผัสแล้วติดรับโรคได้เพราะว่าเจ้าของไม่ได้นั่งเฝ้าหมาทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย ลูกหมามันจะไม่เสี่ยงได้ไงลูกหมาก็ตัวเสี่ยงเลยแหละแล้วเป็นตัวที่คนละเลยเหมือนกันบอกมันกัดเนี่ยเพราะว่ามันเขี้ยวฟันกำลังขึ้นเขี้ยวกำลังขึ้นแงบแงบเล่นเล่นตัวเล็กๆน้อยๆสะกิดนั่นแหละตัวดีเพราะว่าเราละเลยแต่มันก็สามารถติดเชื้อได้เมื่อไปสัมผัสหรือได้รับเชื้อจากหมาที่มีเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกหมามาแงบมางับมีแผลเกิดขึ้นทั้งหลายแหล่เนี่ย จะต้อง ให้ความสำคัญอย่าไปละเลย ไม่จริงที่จะฉีดเข็มเดียวแล้วมันอยู่ไปตลอดชาติมันเป็นไปไม่ได้เอาตั้งแต่ในลูกหมาที่เราเริ่มฉีดเนี่ยเราก็จะฉีดเมื่ออายุ3 เดือน หลังจากนั้นพอครบปีแล้วก็ซ้ำอีกทีนึง พอปีถัดๆไปเนี่ยเราก็ฉีดทุกปีทุกปีทุกปีเป็นการกระตุ้นให้ภูมิมันสูงอยู่ในระดับป้องกันเนี่ยไปตลอด เพราะฉะนั้นการละเลยหรือว่าเคยฉีดครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีการกระตุ้นอีกนะครับภูมิก็ลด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 หายไปก็เหมือนไม่ได้ฉีดแล้ว ในกรณีของการถูกหมากัดเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องปฏิบัติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานเขาก็ประกาศโครมโครมอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับก็หมากัดแล้วทำยังไงนะครับก็ล้างแผล ใส่ยา กักหมา หาหมอ ฉีดวัคซีนให้ครบ ถ้าเราทำให้สังคมนั้นเนี่ยนะครับมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องประกอบกับการ มีวินัยในการที่จะ เลี้ยงสัตว์ดูแลสัตว์ นะฮะและมีความรับผิดชอบต่อสังคม การที่จะทำให้โรคนี้ หมดไปจากโลกก็สามารถจะเกิดขึ้นได้